ที่ชมรมบ้านดนตรีชนแดน ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอธิการเลิศพันธุ์ จารุธัมโม เจ้าคณะตำบลบ้านกลาง เจ้าอาวาสวัดชัยทอง ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะขนบุญ นำโดยนายกฤษณะหรือโต้ง เหมศิริเจริญ ผู้บริหารบริษัทไร่ปลายหล่ม และมะขามแปรรูป ขาม ขาม มะขามอารมณ์ดี มะขามอารมณ์ดี และนางสาวหทัยชนก หินเมืองเก่า เจ้าของร้าน Bm Coffee and Waffle พร้อมด้วยผู้ใจบุญ ชาวบ้านตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก ได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาจากตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก นำมามอบให้กับเด็กชมรมบ้านดนตรีชนแดน และพระเจ้าอธิการเลิศพันธุ์ได้มอบปัจจัยจำนวน 1,200 บาท เพื่อเป็นทุนค่าอาหารกลางวัน มอบเครื่องอุปโภคบริโภค และจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ สำหรับชมรมบ้านดนตรีชนแดนเป็นเด็กที่ได้รับความลำบาก ขาดผู้อุปการะขัดสน บางคนขาดบิดามารดา โดยครั้งนี้ทางคณะได้เป็นสะพานบุญและผู้อุปถัมภ์นำสิ่งของอาหารมามอบให้กับเด็กๆ เช่นเดียวกันหลวงพ่อพระอธิการสว่างขันธสาโร เจ้าอาวาสวัดสระปทุมทอง ตำบลศาลาลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม พระครูปัญญาพัชราธร เจ้าคณะตำบลท่าข้าม เจ้าอาวาสวัดโพเตี้ย ตำบลศาลาลาย อำเภอชนแดน ได้มอบปัจจัยเป็นค่าซื้ออาหารมาประกอบให้กับเด็กชมรมบ้านดนตรีได้รับประทานจำนวนหนึ่ง